รีวิวสัตว์เลี้ยงที่เข้ามาใน Fairy Event เรามาดูกันว่าจะมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนตึงๆกันบ้าง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลค์ด้วย ร้าน Bubble Shop รับกด game pass map The Strongest เป็นเก้ามาพร้อมกับ game pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ID Roblox map growagarden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ID ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้านบริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง Bubble Shop เท่านั้น มาผมและเช่นเคย อัปเดตตอนไหนก็จะมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาเพิ่มตอนนั้นนั่นเอง แล้วก็เจอกับพี่เหมือนเดิมครับผมมาวันนี้พี่ก็จะพามาดูว่าสัตว์เลี้ยงที่เข้ามาเนี่ยมันมีตัวไหนตึงๆ และความสามารถทำอะไรได้บ้างครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยอ่ะมาโอ้โหดูสวนพี่ดิ <laughs> สถานะกิมเบอร์ลิงเต็มเลยว่ะโอ้กูเพิ่งเห็นโอ้โหสีชมพูเต็มสวนเลยครับอุ้ยอยากออกกล้องว่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไข่ของสัตว์เลี้ยงที่มาในอัปเดตนี้นะผมชื่อว่า Enchanted Egg นะ ตัวแรกที่เราจะรีวิวนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับผม Ladybug Ladybug <laughs> ว่ะมันแบบมันเหมือนเมล็ดพันธุ์อะไรสักอย่างว่ะมาดูกันว่าน้องสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวขอเก็บสักอันหนึ่งขอเก็บตัวหนึ่งครับเอาวางลงไป ไหนขอดูหน่อยสิวู้เวล65เขาบอกว่าจะทำให้พืชประเภท flower เนี่ยโตเร็วขึ้นนะครับผม 2.19 เท่า ความสามารถก็จะคล้ายเจ้าหนอนชาเขียวในไข่ Bug Egg นะครับผมแต่ว่าอันนี้มันจะเน้นเฉพาะไอ้ประเภท flower นะก็คือจะทำให้พืชประเภท flower โตเร็วขึ้นนั่นเองถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมน่าจะไปอยู่ใน Bug Egg มากกว่านะเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเจ้านี่เลยครับผมพิกซี่ <laughs> นี่เป็น fairy ตัวน้อยนะครับผมอันนี้คือเป็น fairy ที่ยังไม่โตเต็มวัยเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะเฮีย เฮ้ยเท่นะเนี่ย เฮ้ยสัตว์เลี้ยงตัวอื่นไม่เห็นมีเลยอ่ะ โว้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  เฮ้ยสวยสวยสวยทำดีทำดี แต่ว่าดีไซน์ออกจะแบบเรียบเรียบเรียบไปหน่อยนะแต่ว่ามีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะขออนุญาตเก็บเจ้าน้อง Bug Egg ก่อนวางลงไปเลยมาดูกันว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะผมเขาบอกว่าทุกๆ3นาทีเนี่ยจะทำการปล่อยผงออกมานะผมเป็นผงพิกซี่นะโดยจะมีระยะเวลาอยู่15วินะครับผมและจะทำให้พืชโดยรอบนะครับผมในระยะ 17.52 stud เนี่ยโตเร็วขึ้นนะครับผมเป็นเวลา30วินาทีเอาง่ายๆคือทำให้พืชโตเร็วขึ้น30วินะครับผมแล้วก็จะทำให้ผู้เล่นโดยรอบเนี่ยลอยตัวขึ้นนะครับผมใช่หรือเปล่าไหนไหนไหนลองดูดิเหลือเวลาอ่ะ1นาทีนะครับผมทำให้พืชโตเร็วขึ้นแล้วก็ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเขานะครับผมเขาจะทำให้เราลอยตัวนะ เดี๋ยวพี่ต้องลองดูว่ามันจะลอยตัวจริงหรือเปล่าเอาหายหาตัวไม่เจอว่ะเฮ้ยบินเร็วมากเลยว่ะอ่ะขอ mark ไว้ก่อนรอเวลานะผมอีก1นาที ตามติดชีวิตผึ้งน้อยนะผม <laughs> ไม่ใช่ผึ้งน้อยดิ fairy มา เฮ้ยใกล้ยัง ต้องอยู่ใกล้ๆนะผมนี่ อยู่ใกล้ๆแล้วยังไงลอยไหม ไม่ลอยว่ะ เฮ้ยไม่ลอยนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยลอยจริงว่ะเฮ้ยลอยจริง นี่ไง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  เฮ้ย อ๋อมันติดต้นไม้เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นกูว่าอยู่โอ้สวนโคตรรกเลยเนาะ เดี๋ยวขอสลับสวนแป๊บนึงนะเดี๋ยวขออีกทีขออีกทีเมื่อกี้มันเห็นไม่ชัดอ้าวสวนนี้ก็รกพอกันว่ะต้นไม้ออกดิโอ้มันสวยดีว่ะมันมีเอฟเฟกต์ตอนลอยด้วยอ่ะดูดิ ทำดีทำดีเอฟเฟกต์ตอนลอยแล้วก็มีวิงวิงนะครับผมเฮ้ยโดนไหม เฮ้ยลอยจริงเห็นป่ะ วู้ฮู้ ลอยอีกเปล่า วู้ฮู้ <laughs> วู้ลอยอีกลอยอีกขออีกวู้ แจ๋วว่ะ วู้ อีกได้เปล่าโอ้ยหมดแล้วอ่ะ เอาโอเคโอเคสำหรับพิกซี่ก็ประมาณนี้นะผมเจ้านี่ เด็กๆอาจจะสนุกนะเพราะว่ามันมีกิมมิคกับผู้เล่นด้วยนะครับผมต่อมานะผมเจ้านี่เลยอิมนะครับผมเหมือนยมทูตเลยว่ะ เหมือนแบบยมบาลอะไรอย่างเงี้ยมาดูกันว่าน้องทำอะไรได้บ้างครับผมวางลงไปเฮ้ยว่ะเหมือนมนุษย์เขาบอกว่าทุกๆ6นาที66อุ้ยเลข6ว่ะ666อันนี้คือสัญลักษณ์ของซาตานนะครับผม666เขาบอกว่าอิมเนี่ยจะทำการชวนเราวิ่งเล่นนะครับผม วิ่งเล่นไล่จับนะถ้าเราวิ่งไล่จับกับเขาได้เนี่ยเขาจะให้ของรางวัลแบบสุ่มกับเรานะโดยมีโอกาสอยู่ 15% นะผมที่จะทำการเล่นอีกครั้งนะอ่ะมาดูกันว่าถ้าเราวิ่งไล่จับเขาแล้วเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์อะไรนะครับผมมาดูกันคล้ายๆกับไอ้ทานุกิหรือเปล่าวะไอ้ทานุกิมันก็เป็นความสามารถแบบสุ่มนะแต่ว่าอันนี้คือมันไม่ได้มีกิมมิคกับผู้เล่นนะครับผมก็คือมันเสกได้เลยแต่อันนี้คือเราต้องวิ่งไล่จับกับเขามาดูกันว่ามันจะให้อะไรนะอันนี้คือน่าสนใจมากเลยครับผมมันจะวิ่งเร็วขนาดไหนวะถ้าวิ่งเร็วเกินไปเนี่ยกูงงเลยนี่เนี่ยครับผมใกล้ละเหลือ10วิดูกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> วิ่งไล่จับกับสัตว์เลี้ยงว่ะอย่างชอบเลยใครเป็นคนคิดวะเนี่ย2 1โอ้โหเป็นคนไว เฮ้ยทำไมมันวิ่งไวอย่างเงี้ย อันนี้คือจับยังเนี่ย เฮ้ยอันนี้คือจับได้แล้วนะผมโอ้ เมื่อกี้คือจับได้แล้วนะก็คือวิ่งถูกตัวก็คือได้เลยนะครับผมได้ trading ticket มา3อันนะครับผมเมื่อกี้อ๋อมีโอกาสได้เกียร์ด้วยว่ะถัดมาจะเป็นในส่วนของเจ้านี่เลยครับผม Glimmering Spike เป็นไง อ๋อ เริ่มเป็นนางฟ้าขึ้นมานิดนึงนะครับผมมีเอฟเฟกต์เหมือนกันเลยกับไอ้เจ้าพิกซี่เมื่อกี้นะครับผมโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องมาดูกันว่าเจ้านี่ทำอะไรได้บ้างนะครับผมเอาวางลงไปเลยเอาเต็มว่ะเดี๋ยวขอเก็บสักตัวอ่ะโอเค วางลงไปครับผมไหนขอดูหน่อยสิอุ้ย3นาทีเองเหรอเขาบอกว่าทุกๆ3นาที37วิเนี่ยจะบินไปหาพืชใกล้ๆนะครับผมและทำการเสกสถานะ Glimmering ให้กับพืชนะครับผมอ๋อเป็นตัวเสกสถานะนะครับผมก็คือเสกปุ๊บติดปั๊บเลย ไปถือว่าดีนะเนี่ย3นาทีเอง3นาที37วินะเป็นตัวเสกสถานะของกิจกรรมนะครับผมถ้าใครมีตัวนี้อยู่ในสวนก็คือทำกิจกรรมง่ายมากขึ้นนะเฮ้ยเอาง่ายๆเฮ้ยเอาดีอันนี้ก็คือแอบดีอยู่นะแต่ว่าออกจะหายากหน่อยนะผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่รองลงมาจากไอตัว 1% น่ะนะก็ถือว่าดีใช้ได้ไหนขอดูหน่อยซิมันทำสถานะยังไงเหลืออีก2นาทีครับโอ้โหบ้านฝั่งตรงข้ามเรามี candy rainbow ด้วยว่ะ เดี๋ยวเราตึงจัดมันน่าจะขี่ได้เนาะไอพวกสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่อยากขี่ได้ว่ะน่าจะเท่อะเดี๋ยวเวลาอีก17วิครับผม มาดูกันว่ามันจะเสกสถานะยังไงเอาหายมาแล้วมาแล้วยังไงจังหวะนี้ ลอยขึ้นไปบนฟ้า ลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปแล้วยังไง เฮ้ย น้อยนาน้อยนา แล้วก็หมุนวนรอบโอ้นี่ไง Glimmering to Sugar Apple นะครับอ๋อเขาจะบินขึ้นไปบนผลไม้เราแล้วก็เสกสถานะให้เลยนะอันนี้คือติด 100% นะผมโคตรดีเฮ้ย ถ้ามีสัก8ตัวในสวนนี่คือแบบ easy เลยนะผมกิจกรรมนี้ตัวถัดมาผมเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวที่หายากที่สุดในอัปเดตนี้นะผมนั่นก็คือเจ้าช็อกเทลทิสนะครับผมเรามาดูกันว่าเจ้านี่สามารถทำอะไรได้บ้างนะผมเขาบอกว่าทุกๆ19นาที52วินาทีเนี่ยจะส่งเสียงร้องออกมาเป็นเสียงแหลมๆนะผมจะทำให้พืชทั้งหมดที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยในระยะ20 stud นะผมมีโอกาส 20% ที่จะทำให้พืชตัวนั้นน่ะติดสถานะ silver นะผมและมีโอกาส 1% ที่จะเปลี่ยนให้เป็นสถานะ gold โอ้โหอันนี้คือโคตรดีนะผมเฮ้ย ตัวเสกสถานะเงินตัวสถานะทอง <laughs> ตัวเงินตัวทองบอกฮือใช่ไหมและมีอีกความสามารถหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าทุกๆ10นาที20วิเนี่ยจะทำการพ่นพิษออกมาจำนวน 5.12 นะครับผมโดยจะส่งไปหาผลไม้ไข่แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับผมเฮ้ยส่งออกมา5ลูกนะครับผมเขาบอกว่าถ้าส่งออกไปแล้วมันไปโดนผลไม้เนี่ยจะมอบสถานะ toxic ให้กับผลไม้ต้นนั้นนะครับผมและถ้ามันพ่นออกไปแล้วไปโดนไข่ก็จะทำให้ไข่ฟักเร็วขึ้น80วิครับผมและถ้ามันพ่นไปโดนสัตว์เลี้ยงของเรานะผมที่อยู่ในสวนก็จะทำการมอบ EXP ให้กับสัตว์เลี้ยงตัวนั้น803หน่วยเฮ้ยเอาดีพ่นออกมา5ลูกนะผมไปโดนอะไรก็จะมีเอฟเฟกต์กับอันนั้นนะครับผม อันนี้แปลกใหม่นะผมเพราะว่า ไม่เคยมีมาก่อนซึ่งถ้ามันพ่นไปโดนไข่ไข่ก็จะฟักเร็วขึ้นและถ้าพ่นไปโดนสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็จะโตเร็วขึ้นและถ้าพ่นไปโดนพืชของเรานะผมพืชก็จะติดสถานะ toxic นั่นเองอุ้ยเป็นอะไรที่สุดยอดว่ะแต่ถ้ามันเป็นตัวสีรุ้งนะพี่ว่าตัวนี้โหดมากเลยนะเชี่ย คิดได้ไงวะ ปกติแล้วแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นความสามารถแยกใครแยกมันนะผม คือความสามารถมันจะไม่รวมกันแบบนี้นะ อันนี้คือแบบเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ Prismatic ได้เลยนะพี่ว่า อันนี้มันแค่ระดับ DY นะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ โอ้โห โคตรตึงโคตรอันตรายนะผม น้องๆคิดว่าตัวไหนในอัปเดตนี้ ตึงที่สุดลองคอมเมนต์มานะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่เข้ามาในอัปเดต Fairy Event นะครับผม ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้วครับผม ขอให้สุ่มได้เจ้าตัวเมื่อกี้นะ 1% นะผม